รักไม่หมดโปร ต้นอาช อวยพรวันเกิด เซนเมจก้า อย่างหวาน บอกเลยว่าล่าสุดทำเอาชาวเน็ตหลายคนถึงกลับเข้ามาแซวกันเป็นจำนวนมากหลังจากที่ได้เห็นโมเมนต์ความน่า รักระหว่างต้นอาชนักแสดงดีเจหนุ่มเซนเมจก้าผู้ประกาศข่าวสาว และยังเป็นถึงดีเจคลื่นเดียวกันอีกด้วยล่าสุดทำเอาแฟนๆถึงกับฟินกันไม่ไหว หลังจากที่ฉลองวันเกิดด้วยกันสองคนแบบน่ารักๆซึ่งหนุ่มต้น ก็ได้อวยพรวันเกิดแฟนสาวเอาไว้ว่า HAPPYBIRTHDAY งานนี้ทำเอาแฟนสาวเข้ามาคอมเมนต์ทันทีเลยว่า ขอบคุณค่าพี่ต้นนนท์ ไม่ว่าจะทำอะไรก็น่ารักไปหมดเลยคู่นี้